ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธผู้ตื่นรู้ตื่นธรรมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงพระมหารูปหนึ่งแล้วกันนะครับ พระมหาเปรียญ 9 นะครับ ที่ชอบทำคลิปเทศนาธรรม เปิดหัวแบบภาษาบาลีดูน่านับถือดูน่าเคารพกราบไหว้นะครับ แต่เนื้อหาในเนี่ยมีแต่คำดูถูก หรือคำส่อเสียดถึงคนอื่นตลอดเวลานะครับ ผมก็เลยอยากมาถาม เอ้ย อยากมาพูดเรื่องกรณีที่ท่านได้มีอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่ท่านได้ร้องไห้อะนะ แล้วก็เนื้อหาที่ท่านพูดก็จับใจความได้ว่า ท่านตัดพ้อตัวเองนะครับ ว่าท่านต่อสู้เพียงลำพัง ต่อสู้เพียงคนเดียว ทำเพื่อพุทธศาสนาเพียงคนเดียว ผมอยากจะบอกว่า ที่จริงอ่ะ ถ้าท่านอ่ะลดทิฐิหรือลดตัวเองลงมานิดนึง มองไปถึงคนอื่น หรือลดความริษยาออกไปนะ มองให้ลึกว่าไอ้คนบ้าๆบอๆอย่างพวกผมเนี่ย หรือคนตื่นธรรมที่ท่านดูถูกเหยียดหยามว่าไม่ดีหรือชั่วล่ะ พวกทำลายศาสนาเนี่ย ไอ้คนพวกนี้แหละ มันก็รักศาสนาของมัน เพียงแต่ท่านยึดตัวเองดีกว่าคนอื่นตลอดเวลา ยกตัวเองอยู่สูงกว่าคนอื่นตลอดเวลา มันก็เลยไม่มีใครเดินกับท่านได้ ท่านก็เลยเดินเพียงลำพังไง แล้วผมจะบอกไว้นะ คำพูดส่อเสียดของท่านทุกคำที่ทำมาเกือบทุกคลิปเนี่ย ก่อนจะเทศน์ท่านก็พูดว่า เปิดหัวภาษาบาลีมาแล้วก็บอกว่าจะหยิบยกคำสอนมาจากพระพุทธเจ้า มาคำสอนมาจากพระไตรปิฎก ผมก็เลยอยากจะถามอย่างหนึ่งว่า ไอ้คำส่อเสียดหรือดูถูก หรือว่าดูหมิ่นคนอื่นเนี่ย หรือพระรูปอื่นเนี่ย อันนี้มันมาจากไหน เพราะผมเชื่อว่าในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีแน่นอน เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้ามีแต่การสอนให้คนอยู่ในศีลในธรรม ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ดูถูกคนอื่น ไม่เหยียดหยามคนอื่น สอนให้คนเป็นคนดี เพราะฉะนั้น ผมก็เลยจะบอกท่านว่า อย่าเอาตัวเองไปอยู่ศูนย์กลาง อย่ามองแต่ตัวเองว่าดีกว่าคนอื่น อย่ามองหาแต่ความชั่วของคนอื่น เพราะว่ามันไม่ใช่นิสัยของพระ การที่ท่านอยู่ๆก็ออกมาตำหนิหรือด่ากล่าวหาว่าคนตื่นธรรมทำลายพุทธศาสนาเป็นพวกชั่วพวกไม่ดีเนี่ย ที่จริงอ่ะมันไม่ควรออกจากปากพระเลยนะ และการที่ไปประจานความไม่ดีของคนอื่น สิ่งข้อด้อยของคนอื่น มันก็ไม่ใช่วิสัยของพระนะครับ ถ้าท่านรู้จักลดตัวเองลงมาไม่ถือยศถือศักดิ์และรู้จักมองว่าคนอื่นเขาก็คิดดีได้เหมือนกับท่านนั่นแหละ และท่านก็จะมีคนเดินข้างท่านเอง แต่สิ่งที่มันเป็นอยู่ ท่านทำด้วยตัวเองทั้งนั้น จงอย่าลืมนะครับท่าน คนอย่างพวกผมอะถ้าไม่มีใครมาแขวะหรือส่อเสียดถึงพวกผมก่อน ผมก็ไม่ไปวุ่นวายกับใคร เพราะเวลาผมอะทำมาหากินมันก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว ถ้าพระปฏิบัติตัวดีน่าเคารพนับถือ ผมก็เคารพนับถือ แต่ถ้าพระใช้วาจาสุภาพแต่แฝงด้วยคำด่าหรือใส่ร้ายคนอื่นตลอดเวลา ดูคำพูดคำจาส่อเสียดคนอื่นตลอดเวลา ผมก็ไม่เคารพเหมือนกัน นี่แหละความรักพุทธศาสนาของผม คือผมอยากเห็นภาพลักษณ์ของพระเนี่ย มันดูน่าเคารพนับถือ ให้มันดูน่าเลื่อมใส ไม่ใช่มีแต่ข่าวไม่ดีออกมา แถมพระชั้นยศสูง มีแต่ทำคลิปส่อเสียดคนอื่น มันน่าเลื่อมใสไหมครับ มันก็มีแต่กลุ่มพวกท่านนั่นแหละ พวกที่มีนิสัยเหมือนกัน คิดเหมือนกันนั่นแหละ ที่เขายังศรัทธาท่านอยู่ ก็เหมือนกับพวกท่านกลุ่มของพวกท่าน มองพวกผมว่า ผมงมงาย ผมหลง สนใจแต่การถูกใจ ไม่สนใจการถูกต้อง ผมก็มองพวกท่านเหมือนกันที่ท่านมองผมนั่นแหละ เพราะท่านมองพวกผมแบบนี้ก่อน ผมก็มองท่านแบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเริ่มก่อนก็น่าจะรู้ตัวนะ วาจาประทุษร้ายกับคนอื่น มันไม่ควรมาจากปากพระระดับสูงอย่างท่าน ผมดูกี่คลิปกี่คลิปก็ไม่พ้นเลย ท่านไปไม่พ้นอาจารย์เบียร์ด้วยซ้ำ กี่คลิปท่านก็ส่อเสียดถึงอาจารย์เบียร์ ถึงคนตื่นธรรม หรือพระรูปอื่นที่เห็นต่างจากท่าน แต่ผมไม่เห็นพระองค์ไหนที่เทศน์แล้ว พูดส่อเสียดถึงคนอื่นเลย ผมเห็นมีแต่ท่านคนเดียว ผมฝากแค่นี้แหละ ผมหมดคำจะพูด ยิ่งดูผมยิ่งหดหู่อะ พระระดับสูง แต่ละอะไรไม่ได้เลย ฝากด้วยครับ